สวัสดีทุกคน วันนี้เลยก็จะมาโปรโมทช่องคนอื่น ซึ่งผมรับอนุญาตเขาแล้วนะ ซึ่งเราจะมาโปรโมทช่องคนนี้ เขามีชื่อว่าแบมแบมสี่ห้าหนึ่งศูนย์แล้วก็เป็นลูกกระต่ายสุดน่ารักนะครับผม ซึ่งเขามีผู้ติดตาม สองร้อย คน ผมจะฝากคุณไปกดติดตามช่องเขานะครับผม ซึ่งผมขออนุญาตเขาแล้วนะที่ถ้าผมจะโปรโมทช่องเขาอะใช่ ถ้าผมยังไม่ขออนุญาตกูจะมาโปรโมทช่องหรอยโอเคครับ ผมก็โปรโมทช่องเขานะครับ ซึ่งผมคอมเมนต์ช่องนี้นะครับผมแล้วก็ เอ่อ มันยาวเป็นหางว่าวเลยอะมันโคตรยาวเลยคอมเมนต์คลิปแล้วก็ยาวเป็นหางว่าวเลยนะครับผม ก็ฝากไปไปกดติดตามช่องแบมแบบด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม กดไลค์ช่องผมแล้วก็กดไลค์ช่องคุณแบมแบมสี่ห้าหนึ่งศูนย์ด้วยนะครับ